และยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์ชวนชัยนะครับกับ Super Model Networks นะครับข้างๆผมนะครับ ซี อี โอ ผู้บริหารผู้นำนะครับพี่เล็กยังอยู่กับเราครับพี่เล็กนะครับวันนี้ทีมงานจากที่ไหนครับพี่เล็กครับ
ค่ะก็มีทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นผู้ผู้นำนะคะ ซึ่งควบคู่มากับดิฉันนะคะ คือคุณจุฑามาศค่ะ เชิญค่ะ
นะครับเรียนเชิญนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจุฑามาศธนกุลวรภักษ์ค่ะ ที่ได้เข้ามารู้จักธุรกิจของคอสเตีย SMD Queen ของเรานะคะ ก็ด้วยด้วยเนื่องจากผลิตภัณฑ์ค่ะ คือผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นสุดยอดเลยค่ะ
หนึ่งเดียวเลยครับ
แล้วมีหนึ่งเดียวของ
ครับ
เมืองไทยเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ มีแผนการตลาดที่สุดยอดค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ทำให้เราดิฉันมีสุขภาพดีก็เลยมาสู่ธุรกิจนี้นะคะ
สุดยอดครับด้านข้างคนสวยต่อไปเลยครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ ชื่ออัมพิกาเดชสุวรรณชัยนะคะ วันนี้ก็ได้เข้ามาบริษัท เอส เอ็ม ดี อะนะคะ ทางด้านสุขภาพเหมือนกันนะคะเพราะว่าสินค้าตัวนี้นะคะ ที่เคยใช้ชุดสุขภาพมาเนี่ยนะคะ ก็แตกต่างจากชุดนี้นะคะ ชุดนี้ค่ะพอใส่แล้วก็รู้สึกว่าไขมันนะคะที่เราสะสมอยู่อะค่ะนะคะ มันก็ลดลงก็ทำให้เราผอมลง และบวกกับแผนการตลาดของเรานะคะก็สุดยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ดิฉันเนี่ยค่ะนะคะปีที่แล้วก็ได้รับไปหลักล้านอะนะคะ วันนี้ก็ดิฉันก็มีความรู้สึกว่าวันนี้จะพาทีมงานของดิฉันนะคะสำเร็จไปพร้อมกับดิฉันด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับและท่านต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชุติมาวิมลจิตนะคะ ขอแทนตัวเองว่าส้มโอนะคะ คือที่ส้มโอประทับใจในผลิตภัณฑ์เดอะคอสเตีย และก็ที่บริษัท SMD Queen ก็ด้วยชุดชั้นในที่สุดยอดนะคะ ต้องเรียกว่าสามารถพิสูจน์ความจริงได้จากการสาธิตค่ะ แล้วก็เรื่องของแผนการตลาดซึ่งก็ทำให้สมาชิกเกิดความยุติธรรม และมีความรักกันโดยแผนโดยธรรมชาติค่ะ และที่สำคัญก็คือว่าท่านประธานของบริษัทเราเนี่ยเป็นคนที่รักพวกเราทุกคนดูแลพวกเราด้วยความเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
ท่านเป็นคนที่ใจดีมากสุดยอดเลยอะครับครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ครับ
เอ่อเข้ามาร่วมธุรกิจ SMD Queen กับเราด้วยค่ะ
และข้างๆผมนะครับแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ค่ะ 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 ดิฉันนะคะ ปุณภาทองทิพย์นะคะอ่าดิฉันเข้ามาโดยการแนะนำของคุณการระพีนะคะ ดิฉันเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ คนนครสวรรค์นะคะ ก็คือพาองค์กรนะคะเข้ามาก็ประทับใจเรื่องแผนการตลาด แล้วผลิตภัณฑ์นะคะหนึ่งเดียวในโลกดิฉันนะคะ น้ำหนักเคยร้อยกว่านะคะ ตอนนี้เหลือที่เจ็ดสิบกว่านะคะ ก็ประทับใจในเรื่องแผนการตลาดนะคะ ดิฉันสร้างเป้าหมาย คิดว่านะคะจะพาองค์กรนะคะ ไปสู่ความร่ำรวย เราร่ำรวยทีมงานก็ต้องร่ำรวยนะคะนำพาคนไทยร่ำรวยทุกคนค่ะ
เยี่ยมมากนะครับแล้วก็ยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สุวรรณชัยช่อง Super Model Networks กับงานของบริษัท SMD Queen นะครับสักครู่เดียวเดี๋ยวไปดูข้างในครับ